สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนกันยายนปี 2564 ค่ะ เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะ อยากจะฝากไว้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง อยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้ว ว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าดวงชะตาของคุณในเดือนกันยายนนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และอย่างที่ชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆท่าน ทราบกันดีอยู่แล้วว่าดวงชะตาของคุณนั้นมีดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุได้ทำมุมเล็งลัคนาอยู่ค่ะ ดาวพระราหูนั้นได้โคจรมายังเรือนปัตตนิและทำมุมเล็งลัคนามายังลัคนาพิจิกตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 2563 ก็จะอยู่ในจุดนี้ยาวไปจนถึงเดือนมีนาคมปี 2565 เลยนะคะ ต้องขออนุญาตอธิบายถึงดาวพระราหูกันก่อนเลยค่ะ เพราะถือว่าเป็นดาวที่มีอิทธิพลมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ การที่ลัคนาใดนะคะมีดาวพระราหูมาเล็ง ลัคนานั้นย่อมมีทั้งสิ่งดีเกิดขึ้น แต่สิ่งดีที่มันจะเกิดขึ้นนั้นมักจะมาพร้อมกับการแลกเปลี่ยนค่ะ การได้มาของคุณสิ่งดีที่เกิดขึ้นกับตัวคุณอาจจะต้องแลกเปลี่ยนกับอะไรบางอย่างนะคะ ได้มาอย่างหนึ่งก็อาจจะมีเกณฑ์สูญเสียอย่างหนึ่งไปได้เช่นเดียวกัน ซึ่งการสูญเสียตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งการสูญเสียคนสูญเสียสิ่งของสูญเสียความรู้สึกเลยก็ได้นะคะและการได้นั้นอาจจะเป็นการได้ในรูปแบบของทรัพย์สินค่ะเพราะดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้บ้าน ได้รถ ได้ที่ดิน ได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน ได้พบกับความเจริญก้าวหน้า ได้สร้างครอบครัว ได้แต่งงานเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะเรามาพิจารณาที่ดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ และในเดือนกันยายนนี้ ดาวพระอังคารได้โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะและได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรค่ะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก คุณจะมีโอกาสได้โชค มีโอกาสได้ลาภ มีโอกาสได้เงินก้อนค่ะเพราะลาภะนั้นหมายถึงโชคลาภหมายถึงเงินก้อน หมายถึงโอกาส หมายถึงจังหวะดีๆนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกก็มีโอกาสที่จะได้รับการส่งเสริมผลักดันจากคนรอบข้าง และการที่ดาวประจำเนื้อประจำตัว มาอยู่ในเรือนลาภะและได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรแบบนี้ ต้องอธิบายคำว่ามหาจักรสักนิดหนึ่งค่ะมหาจักรหมายถึงความยิ่งใหญ่ มหาจักรหมายถึงความสำเร็จค่ะ แต่การที่จะได้มาซึ่งความยิ่งใหญ่ความสำเร็จนั้น คุณจะต้องต่อสู้ คุณจะต้องฝ่าฟัน คุณจะต้องอดทน นั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องเหนื่อยก่อน จะต้องลำบากก่อนแล้วจะสำเร็จแล้วจะรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ โดยภาพรวมแล้วเกณฑ์ดีเนี่ยในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงาน ในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ จะมีเกณฑ์ขยับดีขึ้นเลยทีเดียวนะคะ แต่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องระมัดระวังด้วยค่ะ เพราะในเดือนกันยายนนี้จะมีช่วงที่ดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณ ได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธค่ะ ซึ่งดาวพระอังคารและดาวพระพุธตามตำราเขาว่าเป็นศัตรูกัน เป็นคู่ศัตรูนะคะ และดาวพระพุธเนี่ยเป็นตัวแทนของปาก ดาวพระพุธเป็นตัวแทนของการสื่อสาร ดาวพระพุธเป็นตัวแทนของเอกสารค่ะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด เรื่องเอกสาร เรื่องคดีความ ข้อพิพาทต่างๆนานา การขัดแย้งกับคนรอบข้างประมาณนี้นะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ ดาวพระอังคาร ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณ ยังได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ด้วย ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ และทั้งสองดาวนี้ก็เป็นดาวที่ไม่ถูกกันอีกคู่หนึ่งนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวังเรื่องงาน ที่จะนำความเดือดร้อนนำความลำบากใจมาให้นะคะ เรื่องงานอาจจะก่อให้เกิดปัญหาชาวลัคนาราศีพิจิก จะคิดจะอ่านจะตัดสินใจอะไร อยากจะให้เพิ่มความรอบคอบในทุกๆด้าน เพิ่มความอดทน เพิ่มความใจเย็น ให้ตัวเองมีสติแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองนะคะ ต่อมาค่ะเรามาพิจารณาที่ดาวพระพฤหัสกันบ้างค่ะซึ่งในเดือนกันยายนนี้จะมีการโคจรโยกย้ายของดาวพระพฤหัสเกิดขึ้นซึ่งดาวพระพฤหัสนั้นเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่และดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรโยกย้ายจากเรือนพันธุค่ะได้ย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะนะคะมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะอยู่แล้วซึ่งดาวพระพฤหัสนั้นจะมาในวันที่ 28 กันยายน ปี 2564 ในช่วงปลายเดือนกันยายนนั่นเองนะคะการที่ดาวพระพฤหัสมาโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะแบบนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสที่จะติดต่อเจรจาต่อรองประสานงานมีความเกี่ยวข้องกับโซเชียลมีความเกี่ยวข้องกับออนไลน์มากยิ่งขึ้นค่ะเพราะสหัชชะก็หมายถึงเพื่อนฝูงหมายถึงการติดต่อเจรจาหมายถึงการซื้อมาขายไปหมายถึงออนไลน์โซเชียลก็เป็นไปได้นะคะคือเป็นบริบทรอบข้างตัวคุณเป็นโลกโซเชียลเป็นโลกสังคมนั่นเองค่ะและการที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาในครั้งนี้เป็นการมาแบบถอยหลังนะคะเป็นการโคจรถอยหลังมาเข้าเรือนสหัชชะนะคะการที่ดาวพระพฤหัสโคจรถอยหลังมาแบบนี้เป็นไปได้ค่ะที่คุณจะได้ข้องเกี่ยวกับบุคคลที่คุณเคยรู้จักเป็นบุคคลเก่าที่คุณเคยทำงานด้วยอาจจะเป็น connection เก่าๆตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยเป็นพี่ที่ทำงานเก่าอะไรประมาณอย่างนี้นะคะได้ข้องเกี่ยวกับคนเก่าได้ข้องเกี่ยวกับงานเก่าค่ะเพราะลักษณะดาวเป็นการโคจรถอยหลังมาเข้านั่นเองนะลองสังเกตตัวเองดูนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในเดือนกันยายนนี้คุณมีโอกาสได้ทำงานเก่าได้เริ่มโปรเจกต์เก่าที่เคยพับไว้แล้วหรือได้มีกิจกรรมร่วมกันกับคนหน้าเก่าๆที่คุ้นเคยหรือเปล่านะคะตรงนี้ต้องบอกว่า เป็นเกณฑ์ที่ดีค่ะเป็นเกณฑ์ที่จะสามารถสร้างเงินให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกคุณจะสามารถหาช่องทางคุณจะสามารถหาโอกาสจากวิธีการเก่าๆหรืองานเก่าๆหรือคนเก่าที่คุณคุ้นเคยได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะประกอบกันกับดาวพระพุธค่ะซึ่งดาวพระพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีพิจิกและในเดือนกันยายนนี้ดาวพระพุธโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีค่ะและการมาของดาวพระพุธในครั้งนี้อยู่นานไปจนถึงช่วงเดือนตุลาคมปี 2564 เลยนะคะนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีพิจิกยิ่งจะส่งเสริมให้คุณมีโชคมีลาภมีโอกาสได้เงินยิ่งจะมาส่งเสริมในเรื่องของการเงินให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกเลยก็ว่าได้ค่ะทั้งดาวการเงินทั้งดาวลาภะได้ตำแหน่งดีๆทั้งนั้นโอกาสของการกอบโกยมีเข้ามาแล้วนะคะ ต่อมาค่ะมาพิจารณาที่ดาวพระศุกร์กันบ้างค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ แต่ลักษณะของดาวพระศุกร์เองเนี่ยดาวพระศุกร์จะหมายถึงผู้หญิง ดาวพระศุกร์จะหมายถึงเปลือกนอก ดาวพระศุกร์หมายถึงเงิน หมายถึงทอง หมายถึงความสวยงาม และหมายถึงความรักได้เช่นเดียวกันค่ะ การพิจารณาดาวพระศุกร์เนี่ยสามารถที่จะพิจารณาในเรื่องของการเงินได้นะคะ และในเดือนกันยายนนี้ ดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดี ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยเช่นเดียวกันนะ ต้องบอกว่าลักษณะของดาวพระศุกร์เนี่ยสามารถที่จะตีความถึงเรื่องการเงินได้ และดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสได้เงินจากทางไกล มีโอกาสได้เงินจากต่างประเทศ มีโอกาสได้เงินแบบไม่ทันตั้งตัว มีโอกาสได้เงินจากการซ่อม การบริการ การทำงานเบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นงานการตลาด งานทนายความ งานวางแผน งานแมนเทนแนนซ์ งานรับเหมาก่อสร้างต่างๆ นานานะคะ ตรงนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสรุ่งเรืองขึ้นได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกจะหยิบจะจับจะทำอะไรในช่วงนี้ ขอให้มีความตั้งใจจริง สู้ลุยให้เต็มที่นะคะ ช่วงต้นเดือนจนถึงช่วงกลางเดือนกันยายน ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีพิจิกก็โคจรมาได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนกัมมะค่ะ เรื่องงานก็จะมีการขยับดีขึ้นนะคะ มีโอกาสมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงาน มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนนำคอยส่งเสริมคอยชี้แนะแนวทาง ให้โอกาสที่ดีเรื่องงานกับคุณค่ะ โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ จะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ เพื่อนร่วมงานหัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชาจะให้ความเมตตาต่อคุณนั่นเองค่ะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระพฤหัสด้วย ซึ่งดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ งานจะก่อให้เกิดเงินค่ะ ดาวพระอาทิตย์เล็งไปยังดาวพระพฤหัส อาทิตย์เป็นมิตรกับครู จะเริ่มจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีคนสนับสนุนค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะทำการค้าการขาย ไม่ว่าคุณจะไปสอบชิงทุน หรือคนที่ว่างงานตกงานก็สามารถยื่นใบสมัครงานได้เลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเข้ามาในช่วงนี้เลยค่ะ และหลังจากวันที่ 17 กันยายนนะคะ ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะก็ได้ทำการโคจรโยกย้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในครั้งนี้ดาวพระอาทิตย์จะเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะค่ะ ซึ่งถือว่าเข้าไปอยู่ในเรือนที่ดีนะคะ แต่การมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธและดาวพระอังคารนั่นเองค่ะ การเจอกันกับดาวพระพุธถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีค่ะ เพราะทั้งสองดาวนี้นั้นเป็นดาวของการคิดการวางแผนการแก้ปัญหา ชาวลัคนาราศีพิจิก ถ้าคุณติดขัดเรื่องใดคุณจะหาทางออกได้ หาทางแก้ได้ และถ้าคุณได้เริ่มทำอะไร ขอให้คุณยื่นมือเสนอตัวนะคะ เรียกได้ว่าประชาสัมพันธ์ เรียกได้ว่าออกสื่อได้เลย จะทำให้คุณมีความโดดเด่นและมีชื่อเสียงเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ และการที่ดาวพระอาทิตย์มาเจอกันกับดาวพระอังคารนะคะ ตรงนี้ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นคู่ศัตรูกัน ก็อยากจะให้คุณที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิก ระมัดระวังความขัดแย้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นโอกาสใดๆที่เข้ามา ต้องคิดต้องไตร่ตรองให้ดี ระวังถูกหลอกถูกโกง ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสี ระวังถูกติฉินนินทาไว้ด้วยนะคะ นี่ก็คือคร่าวๆสำหรับเรื่องราวการเงิน และเรื่องราวการงานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาพิจารณาเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกกันบ้างค่ะสำหรับดาวความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ อย่างที่สมัยบอกไปว่าในเดือนกันยายนนี้ ดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีนะคะ นั่นก็หมายความว่าความรักของคุณจะมีความเข้มแข็งมั่นคงยั่งยืนมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยอาจจะมีการขัดแย้งไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันในบางเรื่อง และวินาศหมายถึงเบื้องหลัง คุณและคู่ของคุณต้องมาเคลียร์ใจกันค่ะ ปัญหาอะไรที่มันเป็นปัญหาภายในของคุณ ต้องเคลียร์ให้หมดนะคะ จะทำให้คุณมีกำลังใจในการต่อสู้ ในการดิ้นรนที่จะสร้างครอบครัวกันต่อไป และสำหรับใครที่แต่งงานแต่งการแล้ว ต้องรีบเคลียร์ต้องรีบคุยนะคะ เพราะว่ากำลังใจสำคัญก็มาจากคนรักคู่รักนั่นเอง ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกันเราก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำอะไรต่อไปถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนรักคู่ใดที่แต่งงานเป็นครอบครัวกันแล้ว หรือมีคนรักคู่รักอาจจะยังไม่ได้แต่งงานแต่งการกันก็ตาม มีปัญหาให้รีบเคลียร์ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างจะเอาใจตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความเห็นไม่ตรงกันกับคนรักคู่รัก เพราะฉะนั้นปัญหาที่มันค้างคาอยู่ย่อมมีแน่นอน เพราะฉะนั้นจะต้องรีบแก้รีบเคลียร์จะดีที่สุดค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ การที่ดาวความรักมาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ อาจจะมาจากการแนะนำหรืออาจจะมาจาก การที่คุณได้ติดต่อประสานงาน ข้องเกี่ยวกับการทำงาน ข้องเกี่ยวกับการทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง แล้วทำให้ได้ สาน สานความสัมพันธ์กันต่อมาเรื่อยๆแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวนั่นเองนะคะก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจแบบฟลุกๆนั่นเองค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกันยายนนี้นะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จพบเจอกับสิ่งดีๆเฮงรวยปังกันทั่วหน้าอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ